ครับวันนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ
มีสถานขึ้นมานะคะอันนี้เยอะมาก เราจะต่อด้วยจุดจำหน่ายสินค้าเป็นของคุณนายนะคะคุณนายท่านนายก
นะครับ ออกร้านนะครับ ปหกทับ
วันนี้ท่านทำ
หนึ่งนะครับทำ
น้องฟ้า
ทาโกยากินะครับ
มาจำหน่ายนะ
นะครับ วันนี้นะครับ
ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะว่าเรามีอะไรก็นำมาวางขายหน้าบ้าน อยู่หน้าสวนก็เอามาตั้งโต๊ะนะคะเป็นเงินหมดลูกวันละสี่สิบห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท
นะครับดูวิธีทำขนมนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีอะไรบ้างส่วนประกอบส่วนผสม
หนึ่งร้อยบาทได้ทุกวันเดือนหนึ่งก็ได้สามพัน
อธิบายนะครับมีอะไรเครื่องปรุงครับ
เนาะ
ส่วนประกอบ
มีกล้วยมิ้นฟ้า
สาลีนะคะมีแป้งสาลีผสมกับไข่นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นของห้องคุณครู
กับน้ำผสมกันค่ะ
รุ่งเจริญนะคะใช่ไหมคะ
เครื่องนี้มาจากไหนของครูแอลบอก
อ่ามีสินค้าเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ต่อด้วยห้องของป หก ห้องของคุณครูรินนะคะป ปสามทับสอง อ่าก็จะเป็นอ่าการติดปากภาพนะคะเป็นสื่อการเรียนการสอนนักเรียนไป ศึกษาได้นะคะนำเพราะถ้านักเรียนเดินดูนักเรียนก็จะมี
ใช้เวลากี่นาทีถึงสุกครับเนี่ยต้องต้อง
การ สรุปเป็นลักษณะถอดบทเรียนได้
ทำทำยังไงถึงจะเป็นวงกลมครับ
นะคะ ต่อด้วยชั้นไหน
เติมไปเรื่อยๆเหรอ
ขอข้อมูลฝาก
อ๋อเติมไปเรื่อยๆอ๋อเติมให้เต็ม
คุณครูอ ส่งมาให้ผอประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่า
อ๋อบอก
ก็จะต่อด้วยห้อง
บอกวิธีหน่อยแล้ว
ห้องของคุณ
ครูจะลง YouTube นี่นี่
ครู
แบบนี้แหละค่ะทำแบบนี้ให้มันเป็นกลม
อ่าน้องแพตตี้ครูแพตตี้ลูกนะวันนี้เอาตะลิงปิงมาจำหน่าย
คุณลีโออธิบายนะครับขั้นตอนการทำ ทำยังไง
อ่าเปรี้ยวได้ใจผู้
อ๋อต้องกลับไปเรื่อยๆถึงจะกลมเหรออ๋อ
อร่อยจริงๆนะคะห้าบาท
เติมแป้งไปเรื่อยๆถึงจะกลม
บางคนไม่เคยทานตะลิงปิงก็ไปลองทานดูนะคะกับคุณแพตตี้
อ่ะเริ่มกลมแล้วเนี่ยค่ะเริ่มกลมแล้ว
วันนี้มาจำหน่ายครับผม ทานตะลิงปิง อ๋อคุณอ่าคุณไอ้บอกว่าเคยทานแล้วเปรี้ยวมากนะคะทุกอย่างคือประสบการณ์นะคะและ โต๊ะมุมมุม คนเยอะๆนะคะของป หกทับ สองทำอะไรคะ ทาโกยากิครับ ทาโกยากิสูตรอนุบาลหกทับสองนะคะเป็นของคุณครูแอลแล้วก็คุณครูน้อยนะคะพี่ปหกทับสองมุ่งมั่นตั้งใจนะคะก็
แพง น้อยต้องใส่
อ๋อต้องไปซื้อนะคะถ้าไปซื้อที่ออมสินบอกว่าจะจัดการเลยนะคะ อ่า ก็เป็นห้องเรียนคุณภาพห้องหนึ่งนะคะที่มีความตั้งใจสัปดาห์ที่แล้วก็ ทำเนื้อข้าวโพดย่างข้าวโพดคลุกนะคะผอก็ประเมินไว้บันทึกไว้เยอะแยะทุกห้องเรียนนะคะ อ่า อันนี้ก็นำสินค้าจาก บูรณาการทั้งในท้องถิ่นแล้วก็
อันนี้คือไม้เฉพาะของมันเลยนะ
หาเพิ่มเติมนะคะ อ่าน้องเอว่าไงคะลูก
เราก็จะทำให้มันกลมนะคะ
อ๋อ วันนี้คุณลีนนะคะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
อ่าจับให้มันกลม
เอามาโชว์ผอว่าวันนี้ในปิ่นโตมี
ตะแคงแล้วก็เติม
มีไส้กรอกหอมหอมนะคะข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้ได้นั่งทานด้วยกันนะคะ